สวัสดีน้าๆตกปลาทุกท่านนะฮะก็วันนี้จะพามาเปิดหมาย คือ ตัวนี้จะเป็นนาบัวนะฮะ เหยื่อเลือกใช้วันนี้ก็จะเป็น ตีนแตะนะฮะ แต่แบรนด์ผมไม่รู้นะมันไม่น่าจะมีแบรนด์ฮะก็เป็นตีนแตะหาตามท้องตลาดได้ทั่วไปนะฮะ คือหมายนี้ผมเคยมาตีนะฮะ ก็ห่างการตกปลาไปนานนะฮะ ก็พามาเปิดหมายนะอันนี้มันไม่ใช่บ่อเลี้ยงนะครับมันเป็นนาบัวเก่านะฮะ แล้วตรงเนี้ยฝั่งขวาเนี่ยเขาจะเลี้ยงปลาเป็นปลากระชังนะฮะปลาปลาบอลลูนปลาสีปลาสวยงาม ก็เมื่อวานมาตีครับแล้วก็ไม่ได้ทำคลิปนะก็ได้ไปสองตัวฮะ เราลองมาดูกันครับว่าหมายนี้จะเด็ดขนาดไหน แล้วบ่อตรงนี้เขาก็ไม่ได้ให้มาตกนะฮะ ก็พอดีรู้จักกับเจ้าของที่ก็เลยขออนุญาตเขานะ เข้ามาตี เมื่อก่อนจะมีนักตกปลาเข้ามาตีกันเยอะมากเลยฮะ ด้านในเขาจะเลี้ยงเป็นปลาสีอยู่นะฮะ ปลาสีปลากระชังฮะเป็นปลาบอลลูนฮะ ปลาสวยงาม ด้านหลังมีปลาไล่กัดกันอยู่ ป่าที่นี่ค่อนข้างธรรมชาติมาก มันก็ไม่มีคนมากวนนะ สมัยก่อนมีคนมากวนเยอะ แต่ทีนี้บ่อมันปิดไปฮะ เขาก็ไม่ได้ให้มาตกนะฮะ ปลามีเยอะฮะ แต่มันเคี่ยวฮะ นี่ด้านนี้เมื่อกี้ผมเห็นปลามันวิ่งไล่กัด ลูกปลาอยู่นะ ลาตั้งใจทำคลิปอะแต่ไม่มีผลงานให้ดูนะ ลาตกเล่นเนี่ยได้จังนะ เมื่อกี้เห็นปลามันขึ้นอยู่ตรงนี้นะ ลอง หมายนี้ก็ค่อนข้างเคี่ยวอยู่ฮะ เพราะว่ามันเป็นบัวฮะ โอ้โห มีปลาไล่ตามมานะฮะ อ๋อ ตามมานะฮะ อ๋อ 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 ถ้ามาโดนใกล้ๆเท่านั้น ก็ไม่คิดครับว่ามันจะตามมากัดใกล้ๆนะ เป็นปลากระสงนะฮะ นี่ก็เป็นปลากระสงฮะ มาหาปลาช่อนฮะจะได้ปลากระสงฮะไซส์สวยอยู่ฮะ ก็ถือว่าตัวแรกนะครับตัวนี้ผมไม่เคยตกปลากระสงได้ฮะ ได้แต่ปลาช่อนปลากระสงนี่ก็คือเคยตกฮะแต่มันมันไม่เคยได้ตัวนะ ไม่คิดว่าจะเจอมันนะ ก็บ่อบัวฮะนาบัว